มาแอบดูสองพ่อลูกเขาทำอะไรกัน
パパです。
หัวเราะเสียงดังใหญ่เลย
うん。
パパもっとやってパパです
パパです。
เดี๋ยวดูพ่อลูกเขาทำอะไรกัน
パパです。
น้องไก่โตหัวเราะเสียงดังใหญ่เลยครับ
パパです。うん。
やってやって
パパです。
パパですพ่อครับพ่อครับ
パパです。
あとやってもっとやって
カメラ見ちゃう。
やってママビデオ撮るよ。
パパです。
ママです。ママです。 <laughs> なんで笑ってないの？
パパです。パパです。うん。パパです。
<laughs> ああ、ママแอบดู
パパです。なんでそんなにカイトは面白いですか？うん。うん。もういいんじゃない？ねえ。もういいんじゃない？あ、うん。あ、怒った。もっとやってくれよって。 <laughs> うん。面白かった？うん。カイトあまりね、面白すぎて熱出ちゃったら困るから。ほら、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 おでこあったかくなってきちゃっ
<laughs>
た。ね、カイト。パパ心配です。また明日やろうよ。
อืมเขาพูดคุยกันสองคนครับ
ね、カイト。
สนุกสนานเลยครับ
また明日やろ
น้องไคโตะเอาซะแบบว่าลืมเลยนะคะว่าตัวเองไม่สบายนะน้องไคโตะ
う。ね。パパです。パパです。
เล่นอะไรเสียงดังใหญ่เลยพ่อลูก
パパです。終わり、もう終わりだよ。うん、もう終わり。ね。ねえ、カイト、熱出たら困るもんだ。
<laughs>
ねえ、パパ心配だよ。ねえ、あまり遊ぶと熱出たら。
เออ
心配なの。パパ心配です。
またやって。
パパです。パパです。
ママです。ママです。
カメラ来た。はい、終わりです。ね。うん、ね。ずっと32度。
ดูไคโตะ
ずっと27度。
ไคโตะชื่นชมกับของเล่นหมุนๆนะคะ โดยมีพี่ชิโร่นอนหนุน <laughs> ถอดปลอกคอออกให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กเดี๋ยวกลัวน้องไปโดนมือนะคะ เดี๋ยวเป็นบาดแผล ก็เลยป้องกันไว้ถอดปลอกคอออกให้ <laughs> พี่ชิโร่ก็นอนหนุนน้อง <laughs> ไคโตะไคโตะすごいね。น้องชิโร่น่าสงสารมากครับ เจอน้องไคโตะเตะคว่ำเลยครับ <laughs> かわいそうになんでชิโร่キットバスのลูกเตะพี่ชิโร่ทำไมลูกมามาเอาพี่ชิโร่มาให้แล้ว หนูเตะเขาทำไมฮะหนูเตะพี่ชิโร่ทำไม ดูขาเตะพี่ชิโร่ทำไมล่ะลูกโอ้แสดงว่าอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ยยุกุนัตตะยุกุนัตตะคิงเงินกับอีนี่นัตตะเน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเก่งของมาม่าคนเก่งของมาม่าอ่ะมาม่าเดสจะมาม่าเดสจะยัดเต <laughs> มาม่าเดสมาม่าเดสอาจจะมามาม่าเดสเดี๋ยวเมื่อกี้เล่นกับพ่อไปมาเล่นกับมาม่าดูซิจะหัวเราะไหมมาม่าเดสไคโตะมาม่าเดส <laughs> มาม่าเดสมาม่าเดสมาม่าเดส
ありがとうね。来るよ。
มาม่าจัง <laughs> มาม่าจังมาม่าเดสคนเก่งของมาม่าครับหัวเราะใหญ่เลยนะลูกมาม่าเดส <laughs> มาม่าเดส มามาですชิโร่ですทำไมไม่หัวเราะพี่ชิโร่ล่ะชิโร่ですชิโร่ไม่ใช่คน <laughs> น้องเลยไม่หัวเราะอ่ะพี่ชิโร่จูจูอ่ะพี่ชิโร่จูจูมามาですมามาですบ่นอะไรลูก นานี่นานี่ บ่นอะไรลูกโอ้ยดูพี่ ชิโร่ดูมองหาป๊าป๊า น้องไข่โตมองหาป๊าป๊าอาตา <laughs> ไม่เห็ดปากอีหยังล่ะลูก เหมือนเราบ่นเก่ง บ่นเก่งจังเลยค่ะ บ่นเก่งจังเลยค่ะ ปะไปนอนปะลูกปะไปนอนปะ ปะ ไปนอนมามาอุ้มมา เนรุ เนมาโชกะ เนเนมาโชกะ เนมาโชเน ปะไปนอนกันเถอะ หนูเล่นพอแล้วไปห้องนอนกันเถอะครับ ไปห้องนอนกันเถอะครับ นอนเล่นหน้าทีวีก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปนอนที่ห้อง เดี๋ยวจะพาไปนอนที่ห้อง อันนี้เป็นที่ของป๊าป๊านอนเล่นดูทีวี <laughs> นอนเล่นดูทีวีครับ เดี๋ยวจะพาน้องไข่ตกไปห้องแล้วครับ จะพาน้องไข่ตกไปห้องแล้วครับประจำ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  ประจำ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 ไคโตคุงชิโร่คิมาชิตะ ไคโตคุง ชิโร่ชิมาชิตะอาจูวะไคโตไคโตดูพี่ชิโร่สิลูก โอ้こっちだよ。わあ。ああ。ああ。 <laughs> ママです。ママです。 <laughs> ママです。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 パパです。パパどこ？ママです。ママです。ママです。カイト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 です。ママです。ママです。カイトです。カイトです。あちゅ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 、カイトチュチュ。
ไคโตจุ ไคโตเดส มามาเดส โอ้ย เจ้าคือบนดีแถน้องไคโตเบิ้งขา น้องไคโตขายาวนะครับ ขายาวๆขายาวๆก็ขายาวๆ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 ก็ขายาวๆชิโรชินจัตตายโอชิโรตายแล้ว ชิโรตายแล้วครับซิ่งแง่แก่แล้วครับ ห่าวแถวะ ป้าไปนอนไปลูกปะมามาอุ้ม นะ เนมิมาโชกะ เนมาโชเน่ บายบายสวัสดีครับ